ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hello everyone welcome to Lifestyle by Bai Buriram นะคะ เพื่อนๆนะคะ Here I am in the rose garden นะคะ Here in Melibara นะคะ Come to look around with me in the rose garden นะคะ เพื่อนอยู่ในสวนกุหลาบนะคะ พี่น้อง สวนกุหลาบในต่างแดนนะคะ พี่น้องเบิ้งเบิ้งความงดงามนะคะ ช่วงนี้นะคะนู่นนะคะ ดอกสีเหลืองสีชมพูสีขาวนะคะ งดงามสะพรั่งนะคะ อันนี้ก็เป็นสีเหลืองนะคะ เพื่อนกำลังออกดอกต้นนี้กองตรงนี้นะคะ เป็นอันสีเหลืองนะคะเพื่อน แต่มันเพิ่งจะตูมนะคะ ยังไม่บานนะคะเพื่อนนี่เนาะมุมนี้นะคะ เพิ่งจะตูมนะคะ ยังไม่บานนะคะ ส่วนดอกบานอยู่ทางโน้นนะคะเพื่อนนี่เนาะเราพามาชมดอกสีขาวตรงนี้นะคะเพื่อน งามหลายพี่น้องนะคะอ่างดงามตระการตานะคะ นี่เป็นสีครีมนะคะ สีสีออกจากครีมครีมนะคะ เหลืองอมครีมนะคะ พี่น้องนี่นะเห็นบ่งามหลายพี่น้องงามหลายนะคะ นี่เนาะส่วนนี้เป็นสีขาวนะคะ นี่เป็นสีขาวพี่น้องสีขาวนะคะ งดงามมากนะคะ เบิ่งดอกใหญ่มันพี่น้องนี่เนาะโอ้ยแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะคะ อยู่ในดงกุหลาบนะคะ กุหลาบมีหนามเด้อพี่น้องนะคะ เห็นว่ากุหลาบนะคะ มันมีหนามอยู่เด้อนะคะ เดี๋ยวเราเราพาไปชมสีแดงนะคะ ช่วงนี้มันยังออกดอกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเพื่อน เออ มันเพิ่งสีออกดอกไหมพี่น้อง เขาตัดต้นลงหมดเลยนะคะเพื่อน เมื่ออันอันสองเดือนก่อนอ่ะ พี่ใบผ่านมานะมันเขาตัดต้นออกหมดเลยนะคะเพื่อนทีนี้มันแตกใหม่นะเพื่อนนี่ปะนี่มันแตกต้นออกมาใหม่นะคะ แตกกิ่งออกมาใหม่นะคะ แล้วก็ออกดอกนะคะ นี่เห็นปะนี่เจ้าหน้าที่ council เขาดูแลดีนะเพื่อน อ่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เมื่อกี้เขาอัน say hello กับพี่ใบด้วยนะเพื่อนเออ นี่นะเขาทักทายเราเราก็ทักทายเขานะคะเพื่อน ดอกต่างๆนะคะ นี่นะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีหลายนะคะ บรรยากาศดีหลาย ไม่ได้ไปมุมนู้นนะคะ มุมนู้นมีสีชมพูนะคะ และก็สีขาวนะคะ เพื่อนพี่ไปอยู่แต่มุมนี้นะคะ แล้วสุดมุมตรงนู้นนะคะ ก็เป็นสีเหลืองนะคะ เพื่อน มันมีคนอยู่แถวนั้นเยอะเลยไม่ไปนะคะ เลยบอกไปนะคะ อยู่แต่ตรงนี้นะคะ ก็สวยแล้วนะคะ เห็นแล้วก็มีความสุขพี่น้องนะคะ ความงดงามนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นแล้วสุดยอด Amazing นะคะ งามหลายพี่น้องงามจริงๆนะนี่นะ อุ้ย จับต้นกัน หนามตำนะคะแค่แค่โน้มต้นนิดเดียวก็หนามตำแล้วนะคะกุหลาบมีหนามนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้กับพี่ใบดีๆตลอดมานะคะถ้าใครชอบวิดีโอนี้อย่างไรนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องนะคะเราจะได้พาไปดูชมบรรยากาศนะคะสวนสวยๆนะคะที่ต่างแดนนะคะ เราอยู่เมืองเล็กๆนะคะความสวยงามก็อยู่ในระดับ mini mini นะคะไม่ไม่ไม่ระดับ major นะคะถ้าอยู่ในเมืองหลวงก็จะมี สถานที่ที่สวยงามมากมายนะคะแต่ว่าเราอยู่ในต่างจังหวัดมีความงดงามได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ มีเจ้าหน้าที่หลายคนมากพี่น้องเขาเดินเขาดูแลสถานที่ตรงนี้นะคะเพื่อนเนาะเดี๋ยวพี่ใบต้องขอตัวก่อนละเด้อนะคะเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย see you again.